สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนำทุกท่านมารับชม เหรียญพิมพ์หยดน้ำหลวงพ่อเทพวัดถ้ำรงค์ อำเภอบ้านราชจังหวัดเพชรบุรีครับ สำหรับเหรียญนี้ครับสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด นะครับเป็นเหรียญอัลปาก้า นะครับ การปั๊มชัดเจนมากครับ ด้านหลังครับเป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ครับ นะครับบอกรายละเอียดชื่อวัดไว้ สำหรับหลวงพ่อเทพครับก็เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ครับเหรียญของท่านครับไม่ได้เห็นกันมากนะครับ นะครับดูตามท้องตลาดแล้วก็ไม่ค่อยเจอครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับ ที่น่า